มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ติ๊นาโดนยกเลิกสัญญา ติ๊นาโดนยกเลิกสัญญาหลังคอหาอิงฟ้ากลางไลฟ์นะคะ จนอิงฟ้าเดือดไม่ขอตอบเรื่องนี้ของคนคนนี้อีก วอนหยุดโยงความสัมพันธ์ กลายเป็นเรื่องราวแบบไม่ให้พักจริงๆค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะนะคะ เจ้าตัวนั้นได้ออกมาทวิตข้อความในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมระบุว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นการโทรมาให้กำลังใจ เรื่องของดราม่าการประกวดที่กำลังเจอ เพียงแค่ช่วงวินาทีสั้นๆ ในสถานะเพื่อนที่รู้จักคนหนึ่งเท่านั้น หยุดโยงหรือว่าสร้างความสัมพันธ์ในสถานะอื่น ครั้งนี้ยืนยันแล้วและถือเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนี้จะไม่ขอตอบเรื่องประเด็นของบุคคลคนนี้อีก ต่อมานะคะ ยี่สิบแปด ตุลาคม ข้อความเพิ่มเติม เหมือนตัดสัมพันธ์กันเด็ดขาด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าต้องการอะไร แต่ว่าอย่าทำแบบนี้ ถ้าหวังดีต่อกันอย่าติดต่อหรือพยายามทำแบบนี้ ขอให้จบกัน ฟ้ากับบุคคลดังกล่าวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ต่อจากนี้ อย่างไรก็ตามในโลกออนไลน์ได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากและคาดว่าเกิดจากกรณีที่ติ๊นาสุพนาถนะคะ ที่เคยมีข่าวเกี่ยวกับอิงฟ้าจนโดนบอสณวัฒน์เจ้าของเวทีมิสแกรนด์ได้ออกมาไลฟ์ฉะไปก่อนหน้านี้และต้นตอของทวิตดังกล่าว ทางแฟนคลับของอิงฟ้าเองเข้ามาชี้แจงคาดว่าสาเหตุที่นางงามสาวทวิตข้อความดังกล่าวนั้น เกิดจากติ๊นาสุพนาถนักแสดงที่เคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกัน ได้วิดีโอคอลหาอิงฟ้าผ่านทางทีมงานกลางไลฟ์นะคะ ซึ่งทำให้เกิดประเด็นดังกล่าวค่ะ สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับของอิงฟ้าบางส่วนจนทำให้เจ้าตัวนั้นต้องออกมาทวีตสยบดราม่าไม่ให้ลุกลามจากที่กล่าวไปข้างต้นค่ะ พร้อมทั้งนี้ได้ตรวจสอบทั้ง ไอ จี ของอิงฟ้าและติ๊นานะคะ พบว่าทั้งคู่ได้ unfollow กันเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าประเด็นจะเป็นจุดแตกหักของความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือเปล่า และจากดราม่าดังกล่าวที่ติ๊นาโทรหาอิงฟ้า เริ่มพูดถึงมากขึ้นและสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับด้วยค่ะ หลังจากที่อิงฟ้าทวิตข้อความดังกล่าวมีแฟนนางงามเข้ามาตอบโต้ อาทิเช่นมีคนปล่อยภาพ ตนเองเฟซไทม์กับพี่ฟ้า ภาพมาจากสตอรี่เพื่อน ตอนอ แล้วก็คือโทรคุยฟังแต่เสียงไม่ได้ต้องเฟซไทม์ ต้องการภาพประกอบเพื่อหากินต่อไป เพื่อนของบุคคลที่สามไม่น่ารักเลยจริงๆ การทำแบบนี้มีเจตนาอย่างแน่นอน ไม่รู้เลยว่าเป็นไปไม่ได้มาลงที่สื่อโซเชียลทั้งๆที่รู้ว่ากระแสจะเป็นยังไง เพื่อนไม่น่ารักเอามากๆเลย รู้ว่ามีคนจ้องจะเอามาเป็นประเด็นก็ยังสร้างเรื่อง เพื่อนดีๆที่ไหนเขาทำกัน ถ้าอยากให้กำลังใจจริงๆ ทำไมไม่คุยกับอิงฟ้าแค่สองคน ทำแบบเงียบๆก็ได้ ทำไมถึงปล่อยมีภาพหลุดออกมา จากเพื่อนทางฝั่งโน้น หวังและอยากให้กำลังใจกันจริงๆหรอ ทำแบบนี้ทำเป็นทีมอย่างแน่นอนดูก็รู้ว่าตั้งใจ พยายามทำให้มีประเด็น ดีแล้วที่อิงฟ้ารีบตัดคนแบบนี้ออกไป ถ้ายังให้มาวุ่นวายปัญหารายวันแน่นอน เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องแบบนี้ ทางด้านมาดามฟินต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น และทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบในครั้งนี้ ทางบริษัทมาดามฟินจำกัดผู้ว่าจ้างจึงขอยุติสัญญากับนางสาวสุพนาถจิตตลีลา ผู้รับจ้างโปรโมทสินค้านับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และทางมาดามฟินนะคะ ก็ออกมายกเลิกสัญญากับติ๊นาแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ